คำสาปปราสาทตาเมือนธม ใครลบหลู่พินาศทุกราย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KaiTokPodcast อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องเล่าลี้ลับตำนานโบราณ คำสาปและสิ่งเหนือธรรมชาติจากทุกมุมโลกและประเทศไทย วันนี้ดิฉันจะพาคุณเดินทางสู่ชายแดนอีสานใต้ ณ จุดที่เทือกเขาพนมดงรักทอดตัวยาวระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา มีปราสาทหินโบราณแห่งหนึ่งที่เก่าแก่และแฝงด้วยความลี้ลับ ชื่อของมันคือ ตาเมือนธม ตาเมือนธม ชื่อของมันอาจไม่คุ้นหูสำหรับหลายคน แต่นี่คือหนึ่งในปราสาทหินที่สำคัญของวัฒนธรรมของโบราณ ตั้งอยู่ในอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ห่างจากชายแดนกัมพูชาแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้น ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก เพื่อถวายแด่พระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดู และต่อมาถูกใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาทั้งของพราหมณ์และพุทธ แต่เรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ ที่นี่ไม่ใช่สถาปัตยกรรมหรือประวัติศาสตร์ของมัน แต่เป็นคำสาป ตำนานแห่งคำสาป ชาวบ้านในพื้นที่รอบๆปราสาทเล่าต่อกันมานาน ว่าครั้งหนึ่งเคยมีพราหมณ์ผู้ทรงฤทธิ์อาศัยอยู่ในปราสาทตาเมือนธม เขาคือผู้เคร่งครัดในพิธีกรรม ถือศีลแรง และหวงแหนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ดั่งดวงใจ วันหนึ่ง มีกลุ่มคนแปลกหน้าบุกเข้ามายังปราสาท บางคนลบหลู่ บางคนหัวเราะเยาะพิธีกรรมของพราหมณ์ บางคนถึงขั้นขุดพื้นหินหวังหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ พราหมณ์ผู้นั้นโกรธจัด เขาจึงสาปแช่งด้วยถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ว่า ใครก็ตามที่ย่ำยีหรือดูหมิ่นสถานที่แห่งนี้ จะไม่มีวันพบความสุขในชีวิต และจะถูกความมืดกลืนกินจนดับสูญ เรื่องเล่านี้อาจจะฟังดูเป็นเพียงนิยาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นจริงหลายครั้ง โดยมีเรื่องเล่าว่า มีชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งเข้ามาค้างแรมใกล้ปราสาท หวังถ่ายสารคดีแนวผจญภัย กลางคืนคืนหนึ่ง พวกเขาอ้างว่าได้ยินเสียงผู้ชายสวดบทสันสการะโบราณ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย พวกเขากลับออกมาในสภาพที่กระวนกระวาย บางคนป่วยไข้ บางคนกลายเป็นคนไม่พูดจาอีกเลย และยังมีอีกหนึ่งกรณี เป็นเรื่องของกลุ่มนักล่าสมบัติ เชื่อกันว่ามีสมบัติขอมฝังอยู่ใต้ฐานปราสาท หนึ่งในนั้นกลับมาพร้อมกับอาการคลุ้มคลั่ง พร่ำพูดว่า เขามองฉันอยู่ เขาไม่ให้ฉันออกไป ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านต่างเชื่อว่า พวกเขาถูกคำสาปของพราหมณ์นั้นเล่นงานเข้าให้แล้ว คำถามที่หลายคนสงสัยคือ คำสาปนี้มีจริงหรือไม่ หรือเป็นแค่เรื่องเล่าที่ขู่ไม่ให้คนเข้าไปบุกรุก นักโบราณคดีบางคนเสนอว่า ปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่ในเขตป่าทึบ ซึ่งเต็มไปด้วยเชื้อรา ความชื้น และแมลงบางชนิดที่สามารถทำให้คนเกิดภาพหลอนหรือล้มป่วยได้ อีกหนึ่งมุมมองบอกว่าเป็นเรื่องของจิตวิทยาและความเชื่อ เมื่อเรากลัวและเชื่อในสิ่งลี้ลับ ร่างกายก็พร้อมจะตอบสนองความกลัวนั้น แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี ชาวบ้านในอำเภอพนมดงรัก ยังคงกราบไหว้ขอพรและทำพิธีเซ่นไหว้ณปราสาทตาเมือนธม โดยเฉพาะในวันพระหรือช่วงเทศกาลทางศาสนา พวกเขาเชื่อว่า พวกเรามาด้วยศรัทธา เราจะได้รับพร แต่หากเรามาด้วยจิตใจที่ลบหลู่ เราจะพบแต่หายนะ คำสาปตาเมือนธมอาจไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แต่ความเคารพต่อสถานที่เก่าแก่ และต่อความเชื่อของคนในพื้นที่ คือสิ่งที่พวกเราทุกคนควรมี เพราะบางครั้งคำสาปไม่ได้เกิดจากอาคมเวทมนต์ แต่เกิดจากใจของเราเองที่ไม่เคารพในสิ่งที่ควรเคารพ นี่คือเรื่องราวของคำสาปตาเมือนธม หากคุณชอบเรื่องเล่าเรื่องลี้ลับนี้ ตำนานต้องห้าม และความเชื่อโบราณแบบนี้ ฝากกดติดตามรายการ KaiTokPodcast ของเราไว้ด้วยนะคะ ตอนหน้าเราจะพาคุณไปยังที่ไหน ฝากติดตามและพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ